รถใหม่ทุกคันจะทาจาระบีเมื่อออกจากโรงงาน หลังจากใช้งานไปสักระยะ จาระบีจะสึกหรอหมดไป ถ้าไม่เติมให้ทันเวลา จะทำให้บานพับเสียดสีแห้ง เกิดเสียงดังหรือเสียหายได้ การใช้จาระบีหล่อลื่นสำหรับรถยนต์นี้ สามารถป้องกันการเสียดสีแห้งของชิ้นส่วนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ความรู้เล็กๆ น้อยๆ ที่ศูนย์บริการรถยนต์ 4S จะไม่บอกคุณ นี่คือจาระบีหล่อลื่นที่ติดมากับรถยนต์เมื่อออกจากโรงงาน มันทนต่ออุณหภูมิต่ำ มีแรงยึดเกาะสูง ไม่ติดฝุ่นง่าย สามารถใช้กับบานพับประตูรถยนต์ หลังคาเปิด รางเบาะ เสียงเสียดสีกันของชิ้นส่วนต่างๆ ของรถยนต์ ประตูและหน้าต่าง รางเลื่อนเฟอร์นิเจอร์ เป็นต้น ฉันเห็นความคิดเห็นของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตว่า หลังจากได้รับสินค้าแล้ว รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้สั่งเพิ่ม เมื่อไหร่จะมีโอกาสอีก ต้องซื้อแน่นอน คุ้มค่ามาก ตอนนี้มันเป็นที่นิยมมาก ใช้งานได้ดีจริงๆ ไม่ต้องคิดมากรีบซื้อเลย
นี่คือจาระบีหล่อลื่นที่ติดมากับรถยนต์เมื่อออกจากโรงงาน มันมีประสิทธิภาพการหล่อลื่นสูง ทนทาน ไม่ติดฝุ่นง่าย สามารถใช้กับหลังคาเปิด รางเบาะ การติดขัด บานพับประตูเสียดสีแห้ง ล็อกประตูรถเสียดสี การป้องกันการเสียดสีและสนิมของชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหว นี่คือคำแนะนำที่จริงใจ เมื่อคุณซื้อแล้วคุณจะรู้ว่ามันดีแค่ไหน รถใหม่ทุกคันจะทาจาระบีเมื่อออกจากโรงงาน หลังจากใช้งานไปสักระยะ จาระบีจะสึกหรอหมดไปถ้าไม่เติมให้ทันเวลา จะทำให้บานพับ รางเสียดสีแห้งเกิดเสียงหรือเสียหายได้ นี่คือจาระบีหล่อลื่นที่ติดมากับรถยนต์เมื่อออกจากโรงงาน มันมีประสิทธิภาพการหล่อลื่นสูง ทนทาน ไม่ติดฝุ่นง่าย สามารถใช้กับหลังคาเปิด รางเบาะ การติดขัดบานพับประตูเสียดสีแห้ง ล็อกประตูรถเสียดสี การป้องกันการเสียดสีและสนิมของชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหว ดีมาก กรุณาบอกต่อให้ 10 คน ถ้าไม่ดีกรุณาบอกต่อให้ 100 คน เจ้าของร้านบอกว่า ขอแค่มีออเดอร์ไม่ต้องการกำไร เราทำเพื่อชื่อเสียง ถ้าพลาดจะหาไม่ได้อีกแล้ว ต้องการซื้อโปรดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ